ต้นถั่วพูของเราออกมาอย่างสวยเลยทุกคน มีดอกด้วย はい。
うん。
ありがとうございます。
こ、ここれだ。これでいい。
อืม ใช่ใช่ ป่าปาก็จะทำอันนี้ให้นะคะ ทำรั้วถั่วฝักยาวเพิ่มนะคะ เพราะว่าต้นถั่วฝักยาวของเรามันเริ่มโต แล้วก็พื้นที่มันไม่พอให้มันเลื้อยนะคะ เราก็เลยเพิ่มขึ้นไป ต้นนี้ให้อาหารนะคะ เพราะว่าเป็นโรคใบหงิก ไม่รู้จะทำยังไงให้มันหายนะคะ ก็มีดอกมีอะไรนะ เราก็เลยปล่อยมันไว้ เสร็จแล้วเหรอคะ อาริกาโตโกไซมัชิตะเก็บกะเพราไปผัด วันนี้จะทำผัดกะเพราให้ป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าอยากกิน กะเพราไม่กี่ยอด แต่ว่าสามารถผัดได้หนึ่งจาน สุกินี่ได้ลูกแต่ไม่เคยได้กิน เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมันก็จะฝ่อนะคะ ไม่ได้กินสักลูก อันนี้พริกเกาหลีนะคะ มันยังไม่แดง เราก็เลยยังไม่เก็บนะคะ ถ้าแดงแล้วเราก็จะไปใส่ช่องฟรีซไว้ เอาเวลาเอาไปใส่อะไรนะ อาหารที่มันต้องแต่งหน้าด้วยพริกแดง เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่มีพริกแบบนี้ขายนะคะแล้วก็จะเก็บอันนี้ไปทำกะเพรา อันนี้เป็นพริกหยวกเหมือนบ้านเรานะคะ พริกหยวกกะเพรา เก็บ วันนี้ได้แล้วกะเพราหนึ่งจาน ป๊าป๊าสวัสดี
อ่ะสวัสดีครับ
วันนี้จะให้ป๊าป๊าเข้าครัวทำผัดกะเพราไก่นะคะ เพราะว่าเข้าสวนกันมาแล้วก็เหนื่อย ช่วยกันทำ ให้ป๊าป๊าเป็นคนโชว์ฝีมือกะเพราไก่ป๊าป๊าอยากกิน ให้ทำเลยป๊าป๊าดูน่ากินเลยกะเพราไก่ โอ้ ใส่ไก่ลงไป เชฟ เชฟกระทะเหล็กมีการกระดกกระทะด้วย เชฟกระทะเหล็ก ลง ป๊าป๊าระวังมันนู่น ไปตรงหน้าต่าง ใส่พริกลงไป ใส่ซอสลงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเอาวาง
なもんか。うん。
วันนี้เราไม่บอกนะคะ ให้ป๊าป๊าเป็นคนใส่เอง เตรียมซอสไว้ให้
よし。
อร่อยแน่ๆเลย เพราะว่าดู YouTube อาหารไทยมาเยอะแล้วนี่เนาะ
うおー。オッケー。
ใส่อะไรต่อป๊าป๊า
えーっと、ちょっと待ってね。
ใส่ละ ป๊าป๊ามันมีซอสแล้วอย่ากระดกเลยเดี๋ยวมันกระเด็นใส่
おー、オッケーオッケー。
ใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพูด้วยนะ แล้วก็ใส่อะไรปะ
えーっと、น้ำน้ำตาล
ป๊าป๊าใส่ เมื่อ ไม่ใช่เมื่อกี้ใส่ยังคนอ
มูคาโนใส่แล้ว ใส่แล้ว
ใส่หมูคนอไปแล้ว
อ่า
พูดหรือยังเมื่อกี้
พูดแล้วโอเค
ป๊าป๊าป๊าเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เห็นหมูคนอเลย
เอ๊ะใส่แล้ว だって
ใส่กี่ครั้ง
สองครั้งแล้วも
พูดพูดด้วย หมูคนอซุป
หมูคโนซุป
น้ำตาลอีกหนึ่ง
ใส่ไปแล้ว
น้ำตาลอีกหนึ่ง
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลก็ใส่แล้ว
โอเค โอ้ น่ากินนี่ สีสัน
อ๋อ
ป๊าป๊าทำไปกลืนน้ำลายไป
อืม
ป๊าป๊าบี้บี้ให้เนื้อไก่มันแตกหน่อย บี้บี้บี้เออ
โอ้ใบกะเพราใบใบกะเพราครับใบกะเพรา
สุดท้ายใส่ใบกะเพราครับ
สุดท้ายใบกะเพราครับผมที่ เอ้ยปิดปิดปิดไฟ กี่
คนหน่อยป่ะป๊า
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆมากินนี้
อืมหอมหอมดีหอมดี
หอมดีใช่ไหม หอมดี น่าอร่อย ฝีฝีมือป๊าป๊าล้วน
เอ้ยเสร็จเรียบ เอ้ย
ๆหน้าป๊าป๊าด้วยดิ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวแนบหน้า น่าอร่อยใช่ไหม
อืม
มีคิวริด้วยเอาคิวริไปใส่ ผัดกะเพราไก่ฝีมือป๊าป๊า ตาดากีมัส ฝีมือป๊าป๊าเป็นยังไงนะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน ป๊าป๊าบอกหิวข้าว
อืม อืม อืม
อร่อยอ่ะ อืม ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย
มัน
อืม
辛っ。
ป๊าป๊าอยากกินพริกสีแดง พริกสีแดงมันเผ็ด พริกสีเขียวไม่เผ็ด
辛くてもいいんだよ。
อืม
美味しいから。
แต่มาม่าก็ ชอบกินพริกนิดนึง ป๊าป๊าเผ็ด เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ คลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ